Ani-Talk ในวันนี้จะกลับมาพูดถึงหนึ่งในหัวข้อของจักรวาลโอเวอร์ลอร์ดครับ เนื้อหาในคลิป คือการพูดถึงดินแดนในป่าลึก ดินแดนที่อยู่ในผืนป่าอันกว้างใหญ่ที่หากมองจากท้องฟ้า มันก็จะดูเหมือนทะเลป่ายังไงอย่างนั้น ดินแดนแห่งนี้คือที่อยู่อาศัยของเผ่าอายุยืน เผ่าพันธุ์ที่ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังครับ กับซีรีส์จักรวาลโอเวอร์ลอร์ดตอนที่ เก้า ดินแดนในป่าลึก อาณาจักรเอลฟ์ และแน่นอนคลิปนี้มีสปอย อาณาจักรเอลฟ์คือดินแดนที่ตั้งอยู่ในผืนป่าขนาดใหญ่ ผืนป่าที่มีชื่อว่าเอเวอร์เชอร์ มันคือป่าที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์อันตราย และมีความสลับซับซ้อนของต้นไม้ ที่ทำให้ผู้บุกรุกหลงทิศหลงทาง แถมบรรยากาศในป่า ยังเป็นบรรยากาศแบบเฉพาะเจาะจง มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง คือมีไออุ่นเหมือนอากาศที่มีความเขียวชอุ่มซึมซาบอยู่ แถมยังมีกลิ่นหอมเข้มข้นในแบบเฉพาะตัว และที่สำคัญ ความหนาแน่นของต้นไม้ยังเป็นเหมือนป้อมปราการที่คอยขัดขวางผู้บุกรุกจากภายนอก ที่หากเดินเข้ามาโดยไม่วางแผนล่วงหน้า สุดท้ายก็หนีไม่พ้น จะหลงทางและถูกสัตว์ปีศาจกินเป็นอาหาร นอกจากนั้น ความกว้างใหญ่ของป่าก็ยากที่จะหาอะไรมาเปรียบครับ มันทั้งใหญ่ ทั้งกว้าง ทั้งลึกลับ ขนาดป่าท็อปข้างหมู่บ้านคาเน่ที่ว่ากว้างๆ ยังเทียบไม่ได้เลยสักนิด ถ้าให้ผมเปรียบเทียบกับโลกของเราในปัจจุบัน ผมว่ามันแอบคล้ายกับป่าอเมซอนในแง่ของความยิ่งใหญ่และแง่ของศูนย์รวมอารยธรรมนะครับ ภายในผืนป่านี้คือที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตมากมายหลายสายพันธุ์ ทั้งมอนสเตอร์อย่าง Howling Bird นกรูปร่างน่ารักที่มีความสามารถเลียนเสียงคำรามของมอนสเตอร์ได้หลายชนิด หรือจะกรีแอก มนุษย์เห็ดมด หนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่อาศัยในป่าเอเวอร์เชอร์ ลักษณะเด่นของเผ่าพันธุ์นี้คือกินได้ทุกอย่าง ยกเว้นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญา หากพวกมันเจอกับ Dark Elf ในป่าพวกมันจะรักษาระยะห่างไว้และไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกัน และที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ว่าหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในป่านี้คือ Dark Elf ตรงนี้ต้องบอกสักนิดว่า Dark Elf กับเอลฟ์ไม่ได้อยู่ร่วมกันเป็นเมืองใหญ่ ถึงทั้งสองจะไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูกัน แต่ก็ไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์ที่กลมเกลียวกันขนาดนั้น ทำนองว่าต่างคนต่างอยู่ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกัน อะไรทำนองนั้น และในคลิปนี้ผมจะยังไม่ลงลึกอะไรเกี่ยวกับ Dark Elf นะครับ เอาไว้มาทำคลิปแยกให้ลงลึกทีเดียวตอนนี้ขอโฟกัสที่อาณาจักรเอลฟ์ก่อน หากมองลงมาจากท้องฟ้าจะเห็นว่าปลายทางของผืนป่ามีทะเลสาบขนาดใหญ่ มันคือทะเลสาบจันเซียว ที่สักแห่งหนึ่งในบริเวณนั้นมีเมืองหลวงของเอลฟ์ตั้งอยู่ เมืองหลวงของเอลฟ์คือสถานที่เต็มไปด้วยบ้านเรือนที่สร้างจากต้น Elf Tree ต้นไม้ที่เหมือนศูนย์กลางอารยธรรมของเอลฟ์ ตรงนี้ขอแวะพูดถึง Elf Tree สักนิดครับ แรกเริ่มเดิมที มันคือต้นไม้ใหญ่ธรรมดาที่เติบโตในป่าเอเวอร์เชอร์แต่มันกลับเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะพิเศษ คือมีความเข้ากับเวทของเอลฟ์และ Dark Elf ได้อย่างไม่น่าเชื่อ หากดรูอิดเผ่าเอลฟ์หรือดาร์กเอลฟ์ส่งพลังเวทเข้าไป รูปร่างของต้นไม้ก็พร้อมจะเปลี่ยนไปตามพลังเวท หากดรูอิดต้องการให้มีโพรงมันก็จะมีโพรง หากดรูอิดต้องการให้มันเติบโตมันก็จะเติบโต หรือหากดรูอิดต้องการให้มีสภาพแบบไหน แค่ส่งพลังเวทเข้าไปมันก็จะปรับรูปร่างตามนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น คือเอลฟ์ได้ยึดถือจนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ว่าต้นไม้ต้นนี้ต้องเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขา ก่อนจะตั้งชื่อใหม่ว่าต้นเอลฟ์ทรี ต้นไม้เอลฟ์นั่นเอง ส่วนเหตุผลที่เอลฟ์เลือกดัดแปลงและอยู่บนต้นไม้ เป็นเพราะวิถีชีวิตบีบให้เป็นแบบนั้น เพราะในป่าแห่งนี้ไม่ได้มีแค่เอลฟ์เผ่าพันธุ์เดียวครับ มันยังมีสัตว์ปีศาจมากมายที่จ้องจะกินเอลฟ์เป็นอาหาร สัตว์ปีศาจที่ว่ามีหลายรูปแบบ ทั้งสัตว์ที่จู่โจมบนพื้นดิน สัตว์ที่จู่โจมบนท้องฟ้า และสัตว์ที่เคลื่อนที่ไปมาอย่างอิสระบนต้นไม้ อย่างพวกแมลงหรืองูพิษขนาดใหญ่ เผ่าเอลฟ์มากมายในป่าจึงปรับตัว วางโครงสร้างของถิ่นที่อยู่อาศัย เปลี่ยนต้นเอลฟ์ทรีเป็นบ้าน เป็นป้อมปราการ เป็นทุกอย่างของพวกเขา ถ้าให้อธิบายแบบเห็นภาพ คือในป่าแห่งนี้มีหมู่บ้านเอลฟ์กับดาร์กเอลฟ์กระจายตัวอยู่เต็มผืนป่าครับ หมู่บ้านหนึ่งอาจมีสมาชิกหลักร้อยต้นๆ ไปจนถึงหลักหลายร้อยหรือหลายพัน แต่โครงสร้างหลักที่ทุกหมู่บ้านมีคล้ายกัน คือในอาณาเขตหมู่บ้านจะเต็มไปด้วยต้นเอลฟ์ทรี ต้นเอลฟ์ทรีแต่ละต้นจะมีสะพานไม้เชื่อมหากัน มีลานกิจกรรมที่งอกจากต้นเอลฟ์ทรี และรอบหมู่บ้าน ยังมีเอลฟ์ทรีสูงใหญ่ขึ้นปกคลุมคล้ายกับเป็นกำแพงเมือง ที่แต่ละต้นจะมีสะพานไม้เชื่อมหากัน เพื่อใช้เป็นจุดลำเลียงเอลฟ์ขณะเฝ้ายามนั่นเอง และนอกจากนั้น เอลฟ์ทรีมีประโยชน์อีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการนำมาสร้างเฟอร์นิเจอร์ เครื่องป้องกัน ไปจนถึงอาวุธที่มีความทนทานเทียบเท่ากับโลหะอีกด้วย กลับมาที่เมืองหลวงของเอลฟ์ บริเวณรอบนอกของเมืองหลวง กลับไม่มีต้นไม้ชนิดอื่นอยู่เลย แถมพื้นดินระยะหนึ่งก่อนเข้าเขตเมือง ยังเป็นพื้นที่โล่ง ทุ่งหญ้าที่ไม่สามารถหลบซ่อนหรือบดบังสายตาได้ เหตุผลที่เป็นแบบนั้น เพราะป้องกันการแฝงตัวเข้ามาของผู้บุกรุก และง่ายต่อการตรวจตานั่นเอง ถ้าให้พูดแบบเห็นภาพ คือระหว่างเดินทางผ่านป่าขนาดใหญ่ บรรยากาศโดยรอบจะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่นานาชนิด แต่พอเห็นเขตเมืองหลวงของเอลฟ์ สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไป คือมีทุ่งหญ้ากั้นบริเวณโดยรอบเอาไว้ และในเขตเมืองหลวงจะไม่มีต้นไม้อื่นเลย นอกจากต้นเอลฟ์ทรี บริเวณกำแพงเมือง คือต้นเอลฟ์ทรีที่ขึ้นปกคลุมผืนดิน และมีสะพานไม้เป็นทางเชื่อมระหว่างต้น บนสะพานไม้และต้นเอลฟ์ทรีเหล่านั้น จะมีทหารเอลฟ์ถือธนูคอยเดินตรวจตราอยู่เป็นระยะ พอผ่านกำแพงเข้ามาก็จะเห็นอีกความแตกต่าง คือเมืองเอลฟ์จะแตกต่างกับเมืองของมนุษย์ ไม่มีถนนสายหลัก มีเพียงต้นเอลฟ์ทรีหลายพันต้น และสะพานไม้คอยเชื่อมหาระหว่างกันก็แค่นั้น สภาพแวดล้อมในเมืองหลวงเอลฟ์คือสถานที่ที่ประชากรเอลฟ์หนาแน่นที่สุด สภาพแวดล้อมของเมืองหลวงค่อนข้างแออัด มันแออัดจนทำให้ไอเผลอนึกถึงโลกที่เขาจากมา โลกที่เต็มไปด้วยตึกสูง แต่ผู้คนกลับใช้ชีวิตอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ต่างกันแค่ตึกในโลกของไอสร้างจากปูน แต่ตึกสูงในเมืองหลวงเอลฟ์คือต้นเอลทีที่ขึ้นหนาแน่นนั่นเอง ในด้านวิถีชีวิต เอลฟ์ถือเป็นเผ่าพันธุ์ที่ตัดขาดจากโลกภายนอก มีเอลฟ์น้อยตนมากครับที่จะมีความรู้เรื่องโลกภายนอก ดังนั้น เอลฟ์ในระดับชาวบ้านทั่วไปจึงไม่ให้ค่ากับทองคำมากนัก พวกเขาเน้นหากินในป่า ล่าสัตว์ หาสมุนไพร และนำมาแลกเปลี่ยนกันยามจำเป็นก็แค่นั้น อาจมีบ้างที่มีการซื้อขายเกิดขึ้น แต่ก็ไม่บ่อยนัก และหากถามว่า เอลฟ์ในเมืองหลวงนั้นนับถือศาสนาอะไร ก็ต้องบอกตรงๆครับ ว่าพวกเขาไม่นับถือเทพเจ้าใดๆทั้งนั้น และถ้าจะบอกว่านับถือ ผมขอใช้คำว่าเชื่อฟังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จะดูเป็นคำที่ตรงกว่านิดๆ เหล่าเอลฟ์ล้วนเชื่อฟังพระราชา หรือเอลฟ์ราชวงศ์ที่สืบทอดพลังของราชาองค์กร เอลฟ์ที่มีสีของดวงตาแต่ละข้างไม่เหมือนกัน และเป็นเอลฟ์ที่ควบคุมภูตดินต้นกำเนิดได้ ส่วนการเชื่อฟังนั้น ก็ไม่ได้เป็นการเชื่อฟังจากใจจริง แต่พวกเขาต้องเชื่อฟังเพราะไม่สามารถต่อต้านพระราชาได้ อีกทั้งพลังของพระราชายังเป็นของจริง ที่แม้แต่วีรชนก็ยังต่อกรไม่ได้ ส่วนในด้านการเมืองการปกครอง อาณาจักรเอลฟ์มีการปกครองโดยระบอบกษัตริย์ ที่กษัตริย์มีอำนาจเด็ดขาดสูงที่สุดในประเทศ แต่ถึงอย่างนั้น มันก็ดูเป็นการปกครองแบบหลวมๆครับ ไม่ได้มีระบบที่ซับซ้อน ไม่ได้มีการจัดการที่ชัดเจน หากเทียบกับลีเอสติเซ ก็จะมีกษัตริย์ลามพอซ่าที่สามเป็นประมุข และมีเหล่าขุนนางปกครองเมืองคอยรับนโยบาย และส่งภาษีให้ประเทศ หรือหากเทียบกับจักรวรรดิบาฮารุต ก็จะมีจิกนี้เป็นกษัตริย์ และมีข้าราชการหน่วยงานต่างๆคอยดูแลแต่ละเรื่อง แต่กษัตริย์เอลฟ์เขาปกครองแบบตนเองอยู่จุดสูงสุด ปกครองแบบเป็นอันรู้กันว่าผืนป่านี้เขามีอิสระจะทำอะไรก็ได้ แต่ก็ไม่ได้มีระบบขุนนาง หรือเหล่าข้าราชการที่ชัดเจนขนาดนั้น หมู่บ้านเอลฟ์อื่นๆนอกเมืองหลวงก็ไม่ได้ส่งภาษีได้รับการดูแลจากเมืองหลวง แต่ถ้าเมืองหลวงมีเรื่องหรือเกิดสงครามใหญ่ เมืองหลวงจะส่งทหารไปแจ้งข่าวให้หมู่บ้านเหล่านั้นส่งกำลังมาช่วย อะไรทำนองนั้น ในด้านกำลังรบ ถึงแม้ในเนื้อเรื่องจะไม่ได้เปิดเผยออกมามากนัก ว่ากำลังรบของอาณาจักรเอลฟ์มีอะไรบ้าง หรือมีข้อมูลเชิงลึกแบบไหน แต่ที่ผมพอจะนิยามได้ คือกำลังรบของอาณาจักรเอลฟ์เด่นด้านดูอิดกับเรนเจอร์ ทหารมากมายของอาณาจักรมีความโดดเด่นเรื่องการซุ่มโจมตี ใช้ภูมิประเทศของป่าให้เป็นประโยชน์ แต่จุดอ่อนนั้นคือการปะทะกับศัตรูซึ่งหน้า หากศัตรูบุกมารวดเดียว การตั้งรับของทหารเอลฟ์จะรวนทันที ต่างจากตอนซุ่มโจมตีหรือบุกโจมตีทีเผลอที่จะได้เปรียบมากที่สุด หลายคนที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจคิดใช่ไหมครับ ว่าดินแดนของเอลฟ์เป็นดินแดนในป่าลึก ดังนั้นพวกเขาคงไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก ไม่มีมิตรหรือศัตรู อยู่สันโดษกับเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ก็แค่นั้น ถ้าคิดแบบนั้นก็อาจจะคิดผิดไปนิดครับ เพราะอาณาจักรเอลฟ์ถือเป็นศัตรูอันดับต้นๆของศาสนจักรสเลน ประเทศที่มีความเชื่อ ว่ามนุษย์คือผู้ที่อยู่เหนือทุกสิ่ง ความบาดหมางทั้งหมดเกิดขึ้น ในยุคสมัยของราชาเอลฟ์คนปัจจุบัน เดเคมโฮแกน เดเคมคือลูกของราชาเอลฟ์คนก่อน ใช้ถูกยกย่องว่าเป็นนักรบเกราะเบาที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานั้น ถึงแม้เดเคมจะไม่รับพลังด้านนักรบเกราะเบาจากพ่อ แต่เดเคมก็ถือเป็นเอลฟ์สายเลือดราชวงศ์ที่มีความโดดเด่นเรื่องพลังเวทและทักษะต่างๆในระดับสูง ที่หากอยู่ในอิกดาซิล เดเคมจะมีเลเวลสูงถึง เจ็ดสิบ เลยทีเดียว เดเคมถือเป็นเอลฟ์มากฝีมือครับ แต่ในขณะเดียวกัน เขากลับหมกมุ่นแต่เรื่องผลิตทายาท เกณฑ์เอลฟ์เพศหญิงไม่ซ้ำหน้าเข้าปราสาท และผลิตลูกทั้งวันทั้งคืน เพื่อหวังจะมีทายาทที่แข็งแกร่งปรากฏขึ้น ในช่วงเวลานั้น คือช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรเอลฟ์กับเมืองข้างเคียงนอกเขตป่า ศาสนจักรสเลน ยังอยู่ในระดับที่ติดต่อไปมาหากันได้ แต่คนที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายก็คือเดเคม ที่แอบไปลักพาตัวหญิงสาวจากศาสนจักรสเลนมาที่อาณาจักรเอลฟ์และทำลูกจนเธอตั้งท้อง มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความรัก และไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความใคร่ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเดเคมอยากพิสูจน์ ว่าถ้ามีลูกกับมนุษย์ที่แข็งแกร่งจะเป็นยังไง จะมีเด็กพรสวรรค์กำเนิดมาหรือไม่ และหญิงสาวที่เดเคมลักพาตัวมา ก็คือหนึ่งในกำลังรบหลักของศาสนจักรสเลน ไพ่ตายที่ศาสนจักรมีไว้เพื่อปกป้องประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น คือเหล่าเบื้องบนของศาสนจักรโกรธเดเคมมาก ถึงขั้นประกาศสงครามกับอาณาจักรเอลฟ์และประกาศให้เดเคมเป็นอาชญากรร้ายแรงที่ต้องกำจัดให้ได้ และนอกจากนั้น พวกเขายังส่งคัมภีร์นิลกาฬให้เข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวที่ถูกจับ สภาพที่เหล่าคัมภีร์นิลกาฬเห็นในตอนนั้น คือเธอถูกล่ามด้วยโซ่ตรวน กระทำในสิ่งที่ยากจะจินตนาการ และตั้งท้องลูกของราชาเอลฟ์เดเคมโฮแกน บทสรุปในตอนนั้น คือเดเคมหลบหนีออกมาได้สำเร็จ ศาสนจักรและอาณาจักรเอลฟ์เริ่มสงคราม ที่กินระยะเวลาหลายทศวรรษ ส่วนหญิงสาวที่ถูกช่วยเหลือไว้ และให้กำเนิดเด็กครึ่งเอลฟ์ขึ้นมาหนึ่งคน เด็กที่จะกลายเป็นกำลังรบสำคัญของศาสนจักรในอนาคต ส่วนสภาพจิตใจของหญิงสาวไม่ต้องพูดถึงครับ แหลกสลายไม่มีชิ้นดี ส่วนเรื่องราวของเดเคมผมขอยกยอดไปทำคลิปหน้านะครับ จะได้ทำแบบเจาะลึกให้เป็นเรื่องเฉพาะของเดเคมเพียวๆ สัญญาว่าไม่นานเกินรอครับ จะทำออกมาให้เร็วที่สุด หลังเหตุการณ์ผ่านไปหลายทศวรรษ สงครามระหว่างศาสนจักรสเลนกับอาณาจักรเอลฟ์ก็ยังคงปะทะกันอยู่เป็นระยะ มันไม่ใช่สงครามเต็มรูปแบบที่ต่างฝ่ายต่างส่งกำลังรบที่ดีที่สุดเข้าหากัน แต่เป็นสงครามที่ปะทะกันตามแนวป่าก่อนถึงเขตอาณาจักรเอลฟ์ แต่สุดท้ายรูปแบบสงครามก็เปลี่ยนไป ศาสนจักรสเลนมีความดุดันมากขึ้น มีการส่งกำลังรบที่ร้ายกาจเข้ามามากขึ้น เพราะในตอนนั้น พวกเขาได้เห็นการมาถึงของอาณาจักรมนตรานั่นเอง ศาสนจักรสเลนคอยมอนิเตอร์อาณาจักรมนตรามาเรื่อยๆ ตั้งแต่ที่เห็นไอปรากฏตัวในทุ่งราบคัสเซ ไปจนถึงตอนที่ไอบุกถล่มลีเอสติเซ หรือแม้แต่ที่ไอเข้าไปพัวพันกับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาก็ตามเก็บข้อมูลทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้น คือเหล่าเบื้องบนของศาสนจักรสเลนพากันคิด ว่าสักวันต้องถึงคิวของพวกเขาแน่ๆ สงครามใหญ่ระหว่างศาสนจักรสเลนกับอาณาจักรมนตราต้องเกิดขึ้นในวันใดก็วันหนึ่ง ดังนั้นพวกเขาต้องเตรียมความพร้อมเท่าที่จะเตรียมได้ ทั้งฝึกฝนฝีมือของทหาร ไปจนถึงเคลียร์ปัญหาตกค้างทั้งหมด หนึ่งในนั้นก็คือสงครามกับอาณาจักรเอลฟ์นั่นเองครับ ในตอนนั้นเหล่าเบื้องบนตัดสินใจ พวกเขาทุ่มเทกำลังรบทั้งหมดมาที่อาณาจักรเอลฟ์เพื่อหวังปิดฉากสงครามที่ยาวนาน และเอาเวลาที่เหลือไปโฟกัสกับอาณาจักรมนตรา และมันก็ได้ผลอย่างที่คิดครับ ศาสนจักรได้ส่งทหารระดับสูงเข้ามาตั้งค่ายประชิดอาณาจักรเอลฟ์ก่อนจะส่งกำลังรบสำคัญเข้ามาปิดเกมทั้งหมด และกำลังรบที่ว่า ก็คือลูกของเดเคมที่เกิดจากหญิงมนุษย์ที่เดเคมลักพาตัวในอดีต เด็กคนนั้นคือมนุษย์เทวะครึ่งเอลฟ์เซชิ กำลังรบสำคัญของศาสนจักรในตอนนี้ บทสรุปในตอนนั้น คืออาณาจักรเอลฟ์ถูกทำลาย เมืองหลวงถูกศาสนจักรสเลนยึดครองเอาไว้ และเดเคมถูกสังหารอย่างเวทนาด้วยฝีมือของเซชินั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของอาณาจักรเอลฟ์ดินแดนในป่าลึกที่ตั้งตัวเป็นเอกเทศ หากมีข้อมูลตรงไหนที่พลาดไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม Ani-Talk ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ